ชาดกว่าด้วยผู้ประพฤติธรรมย่อมเป็นผู้เสมอกัน อรรถกถา สีลวีมังสชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี ได้ยินว่าครั้งนั้นพระราชาได้แต่งตั้งพราหมณ์ผู้ทรงความรู้และทรงศีลท่านหนึ่งเอาไว้เหนือพราหมณ์ทั้งปวง พระราชาให้ความเคารพต่อพราหมณ์ท่านนี้มาก ฝ่ายพราหมณ์นั้นเมื่อได้เล่าเรียนมามากๆ ได้รับการอวยยศยิ่งใหญ่เหนือใครๆ ท่านก็เกิดข้อสงสัยว่าระหว่างความรู้ความสามารถยศถาบรรดาศักดิ์ที่ท่านมีอยู่กับศีลนั้นอะไรจะยิ่งใหญ่อะไรจะสำคัญกว่ากัน และที่พระราชาให้ความเคารพท่านนั้น เคารพเพราะความรู้ความสามารถ หรือเคารพเพราะศีลที่ท่านดำรงอยู่กันแน่ พราหมณ์จึงคิดทดลองหาคำตอบด้วยตนเอง วันหนึ่ง พราหมณ์เดินไปหาเหรัญญิกของพระราชา เมื่อเห็นเขากำลังนับเงินอยู่บนแผ่นกระดาน พราหมณ์จึงหยิบเงินจากแผ่นกระดานนั้นไปหนึ่งกำมือ เหรัญญิกมองหน้าพราหมณ์ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะเกรงใจที่พราหมณ์เป็นพระอาจารย์ของพระราชา วันต่อมา พราหมณ์ก็ทำเหมือนเดิมอีก แต่คราวนี้พราหมณ์หยิบเงินไปสองกำมือ ซึ่งเหรัญญิกก็ไม่กล้าพูดอะไรอีกตามเคย ปล่อยให้พราหมณ์หยิบเงินแล้วเดินจากไปเฉยๆไม่พูดไม่จา ส่วนเงินที่ขาดไปนั้น เหรัญญิกต้องนำเงินส่วนตัวมาเติมให้ครบจำนวน แต่พอวันที่สามเมื่อพราหมณ์เดินเข้ามาหยิบเงินบนกระดาน คราวนี้เหรัญญิกตะครุบตัวพราหมณ์ล็อกแขนไขว้หลัง เอาเชือกผูก แล้วพาไปเข้าเฝ้าพระราชา พระราชาทรงแปลกพระทัยเป็นอันมาก ที่เห็นพระอาจารย์ของพระองค์ถูกเขามัดลากมาอย่างนี้ จึงตรัสถามเหรัญญิกว่า พราหมณ์นี้ทำอะไรผิด เหรัญญิกกราบทูลว่า ปล้นทรัพย์พระเจ้าข้า พราหมณ์ปล้นเงินที่ข้าพเจ้ากำลังนับมา3 ครั้งแล้ว ข้าพระองค์จึงจับมาถวายพระองค์พระเจ้าข้า ถึงแม้พระราชาจะทรงแปลกพระทัย แต่ก็ต้องสอบสวนตามหลักฐานที่มี พระองค์ตรัสถามพราหมณ์ว่า จริงอย่างที่เขาพูดหรือพราหมณ์ พราหมณ์กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ข้าพระบาทไม่ได้ปล้นทรัพย์ แต่ข้าพระบาทกำลังทดลองเพื่อคลายความสงสัยว่า ระหว่างความรู้ความสามารถ ยศศักดิ์ที่ได้รับกับศีล สิ่งไหนจะยิ่งใหญ่กว่ากัน เมื่อข้าพระบาทหยิบเอาเงินไป2 ครั้ง เหรัญญิกนิ่งเฉย เพราะคงเชื่อใจว่าด้วยยศศักดิ์ของข้าพระบาทแล้ว คงหยิบยืมเงินไปก่อน แล้วจะเอามาคืนภายหลัง แต่เมื่อข้าพระบาทไปหยิบเงินอีกครั้งเป็นครั้งที่3 เหรัญญิกเห็นว่านี่คือการลักทรัพย์แล้วเป็นความผิด ต่อให้ยศศักดิ์ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็หนีความผิดไม่ได้ จึงจับข้าพระบาทล่ามมาถวายพระองค์ บัดนี้ข้าพระบาทรู้แล้วว่าศีลยิ่งใหญ่ที่สุด ข้าพระบาทไม่ต้องการจะอยู่ครองเรือนอีกต่อไป จึงขอทูลลาบวชพระเจ้าข้า เมื่อพระราชาได้ทรงสดับดังนั้นก็ทรงเข้าพระทัย จึงทรงอนุญาต พราหมณ์นั้นก็ได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระวิหารเชตวัน เพื่อทูลขอบวชกับพระองค์ หลังจากนั้นไม่นาน พราหมณ์ก็ได้ดำรงอยู่ในอรหัตผล วันหนึ่งในโรงธรรมสภา เหล่าพระภิกษุทั้งหลายได้นั่งสนทนากันว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย พราหมณ์พระอาจารย์ของพระราชาได้ทดลองความยิ่งใหญ่ของศีล เมื่อทราบแล้วจึงมาบวช มุ่งมั่นเจริญวิปัสสนาเพียงไม่นานก็ได้บรรลุพระอรหัตผลแล้ว เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่เพียงแต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็มีบัณฑิตทดลองศีลแล้วบรรพชาเหมือนกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระองค์มีพระอาจารย์เป็นพราหมณ์ที่จบสัพพศิลปวิชามาจากเมืองตักกศิลา ซึ่งพราหมณ์ผู้นี้ก็เป็นผู้ที่ทรงความรู้และทรงศีล พระราชาให้ความเคารพนับถือมาก แต่งตั้งเป็นปุโรหิตที่ยิ่งใหญ่กว่าปุโรหิตทั้งปวงของพระองค์ และเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็เป็นเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกาลปัจจุบันนี้แหละ ที่พราหมณ์ปุโรหิตเกิดความสงสัยว่าสิ่งใดหนอประเสริฐกว่ากัน และเมื่อได้ทดลองแล้วก็ได้คำตอบว่าศีลคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดสำคัญที่สุด แต่จะต่างกันก็ตรงที่คำตอบของพราหมณ์ปุโรหิตที่ทูลตอบพระราชาในครั้งนั้น เมื่อพระองค์ตรัสถามว่าท่านปล้นทรัพย์จริงอย่างที่เขาพูดหรือพราหมณ์ พราหมณ์ปุโรหิตกราบทูลว่าข้าพระองค์ไม่ได้ปล้นทรัพย์ แต่ข้าพระองค์กำลังทดลองเพื่อคลายความสงสัยว่าสิ่งใดคือสิ่งประเสริฐ บัดนี้ข้าพระองค์ไม่มีความสงสัยแล้ว ชาติตระกูลและวรรณะเป็นของได้เปล่า ศีลเท่านั้นประเสริฐที่สุด บุคคลผู้ไม่มีศีล ต่อให้มีทรัพย์ ต่อให้มีชาติตระกูลสูงส่ง ต่อให้มีความรู้ความสามารถย่อมไม่เกิดประโยชน์ ชนในวรรณะกษัตริย์และแพศย์ หากไม่ตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมอันดี เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมเข้าถึงทุคติ ชนในวรรณกษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ ศูทร จัณฑาล หากประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมแล้ว ย่อมเป็นผู้เท่าเทียมกันในไตรทิพย์ ความรู้ในพระเวท ความสูงส่งของชาติตระกูล ความมีทรัพย์สิน มีพวกพ้องบริวารมาก ความมีรูปงาม ไม่สามารถจะติดตามไปในภพหน้าได้ ส่วนศีลที่บริสุทธิ์ดีแล้วอยู่ในตัวใคร ย่อมติดตามตัวผู้นั้นไป และทำให้มีความสุขในภพหน้า ข้าแต่มหาราชเจ้า ชื่อว่าศีลนี้มีอย่างเดียวด้วยอำนาจสังวรศีล มีสองอย่างด้วยอำนาจจารีตศีลและวารีตศีล มีสามอย่างด้วยอำนาจศีลที่เป็นไปทางกาย วาจา และใจ มีสี่อย่างด้วยอำนาจปาติโมกขสังวรศีล อินทรียสังวรศีล อาชีวปาริสุทธิศีล และปัจจยสันนิสิตศีล เมื่อกราบทูลจบ พราหมณ์ปุโรหิตก็ขอให้พระเจ้ากรุงพาราณสีทรงอนุญาตการบวช เมื่อพระเจ้ากรุงพาราณสีทรงอนุญาตแล้ว พราหมณ์ก็ได้เดินทางเข้าสู่ป่าหิมพานต์ภายในวันนั้น เมื่อไปถึงก็ได้สร้างบรรณศาลาอยู่ในภูมิทัศน์อันสงบร่มรื่น บวชตนเป็นฤาษี มุ่งมั่นฝึกปฏิบัติตน กระทำกสิณบริกรรม จนได้อภิญญาและสมาบัติ พระดาบสเป็นผู้ไม่เสื่อมจากฌานตลอดอายุขัย เมื่อถึงแก่กาละแล้วก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า พราหมณ์ปุโรหิตในครั้งนั้น คือเราตถาคต